เบสคำสิงห์สาวน้อยมหัศจรรย์ตัวจริง ถ้าพูดชื่อสาวเบสรักวนีคำสิงห์มา มั่นใจว่าทุกคนร้อยทั้งร้อย จะต้องชื่นชม ทั้งความสวยความเก่ง ไม่ว่าจะเป็นการร้องเพลง การเล่นละครรวมไปถึงการถ่าย YouTube ต่างๆ ก็คิดคอนเทนต์ออกมาได้ดีมากๆ แต่ช่วงที่ผ่านมาเองสาวเบสก็ได้รับโอกาสให้ไปรายการร้องข้ามกำแพง ซึ่งแน่นอนว่าสาวเบสก็เต็มที่ทุกงานจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นการแต่งตัวที่ดูสวยเซ็กซี่ มากับชุดเกาะอกซีทรูสีดำ พร้อมเฟอร์ให้ดูเป็นลูกคุณหนูคุณใจ นอกจากนี้ยังทุ่มเทเวลาให้กับการฝึกร้องเพลง ร่วมกับหนุ่มตั้มวราวุธ หรือหนุ่มตั้มเดอะสตาร์พี่คนสนิทอีกด้วย ก่อนที่จะมาเฉลยว่านักร้องข้ามกำแพง คือพี่ชายอีกคนที่สนิท อย่างผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อีกด้วยนั่นเองค่ะ นี่เรียกได้เลยว่ามาร้องกับพี่คนสนิท และก็ยังมีพี่ชายอีกคนมาร่วมเซอร์ไพรส์ดูน่ารักมากๆ ซึ่งสาวเบสเองก็ไม่พลาดที่จะเก็บบรรยากาศงานในวันนั้นมาให้ทุกคนได้ดูกัน และรวบรวมมาเป็นภาพความทรงจำใน IG อีกด้วย พร้อมกับระบุแคปชั่นไว้ว่าร้องข้ามกำแพง 2 เดือนครั้งขอบคุณค่ะ ออกบ่อยๆ สนุก ชอบทาย ถูกตั้งแต่คำแรกเลย อีอีแน่นอนค่ะว่าสาวเบสเองก็มีความใส่ใจคนรอบข้าง จึงตอบถูกแบบนี้นั่นเองค่ะ แฟนคลับขอตกหลุมรักสาวเบสไปนานๆ และโหนข่าวดังพร้อมจะสนับสนุนสาวเบสตลอดไป
ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่องโหนข่าวดัง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชมหรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ